ประจงสวมแหวนที่นิ้วนางด้านซ้ายให้เจ้าสาว มั่นหมายและมั่นใจว่าจะดูแลผู้หญิงคนนี้ไปชั่วชีวิตขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ ตามฤกษ์กันเป็นมงคลพอดีเลยทีเดียวนี่คือวันมหามงคลฤกษ์ครับ
สบตากันนิดนึงครับผม
สบตากันเล็กน้อย
ผมขออนุญาตทุกท่านมองกล้องนี้รูปหนึ่งนะครับ คุณบอลขอสองมือประคองไว้นิดนึงนะครับ โอเค ดีครับ ทุกท่านยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม ขออีกหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
เอาละครับเจ้าสาวเช่นเดียวกันครับได้นำแหวนมาจากคุณพ่อคุณแม่แล้วเตรียมเอาไว้เจ้าบ่าวครับ เมื่อสักครู่นี้เราจะสวมแหวนให้เจ้าสาวเจ้าสาวไหว้หนึ่งครั้ง ตอนนี้เจ้าสาวจะสวมแหวนให้บ้าง ไม่ต้องไหว้ฮะ ไม่มีกฎหมายเขาก็ห้ามไว้เลยนะฮะแต่ว่าเพราะฉะนั้นจะขอบคุณน้องเขาอย่างไรนั้นใช้วิจารณญาณเอาเองพิธีกรจะไม่ชี้นำ เชิญนะ ขอแม่ก่อน <laughs> ขอเสียงปรบมือเพื่อนๆพอไหมครับ ไม่พอฮะน้องชายก็บอกไม่พอ กอดอย่างเดียวไม่พอครับ ฮะ <laughs> นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับภาพแห่งความงดงามนี้จะเก็บบันทึกเอาไว้ชั่วชีวิตครับ เอาละครับเจ้าสาวเช่นเดียวกันฮะ สวมแหวนที่นางด้านซ้ายเจ้าบ่าวบอกว่าแบมือมาตั้งแต่เช้าแล้ว มั่นหมายและมั่นใจว่าจะดูแลผู้ชายคนนี้ไปชั่วนิจนิรันดร์ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธอด้วย